เขมรหนีตายกันวุ่น ฝุ่นตลบทั่วเมือง หลัง F-16 บุกทำไข่ร่วงระนาว โจมตีพระตะบองสนั่น ทำเขมรมือสั่นยิงปืนคอ พลาดใส่บ้านตัวเองตุยเย่คาที่ทันที โดยก็กำลังกลายเป็นชั่วโมงนรกกันเลยในตอนนี้สำหรับเขมร หลังฝ่ายเขมรแห่แชร์คลิปชาวบ้านจำนวนมากในบริเวณตลาดโอเรเจราอำเภอโอเสม็ดจังหวัดบันเตียเมียนเจย ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความแตกตื่น พากันวิ่งหนีออกจากพื้นที่ด้วยความตระหนกตกใจ และต่อมาก็มีคลิปชาวบ้านจำนวนมหาศาลในพื้นที่ที่ตำบลพนมสอมเป่าอำเภอบานันจังหวัดพระตะบองกำลังตื่นตระหนกวิ่งตีนแตก หลังกองทัพอากาศไทยได้ส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 โจมตีทางอากาศแบบสายฟ้าแลบ ใส่เป้าหมายสำคัญของกองทัพกัมพูชา ในพื้นที่บริเวณหลังภูเขาสอมเป่าอำเภอบานันจังหวัดพระตะบอง โดยตามการรายงานณเมื่อเวลาประมาณ 10:30 น.วันนี้ 24 ธันวาคม 68 กองทัพอากาศไทยได้ส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 ขึ้นปฏิบัติการโจมตีทางอากาศแบบสายฟ้าแลบ ใส่เป้าหมายสำคัญของกองทัพกัมพูชา เป้าหมายในรอบนี้อยู่ลึกเข้าไปในพื้นที่ หลังภูเขาพนมสอมเป่าอำเภอบานันจังหวัดพระตะบอง โดยแหล่งข่าวระบุว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายนู้นใช้เป็นคลังเก็บอาวุธขนาดใหญ่ และการปฏิบัติการครั้งนี้เน้นทำลายขีดความสามารถทางทหารของฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะ คาดว่าบอมลงเป้าหมายแบบเต็มๆ เพื่อตัดวงจรการส่งกำลังบำรุงและอาวุธหนัก ที่ใช้กดดันชายแดนไทย การที่ไทยส่ง F-16 ออกไปบอมถึงถิ่นพระตะบองแบบนี้ แสดงว่าสถานการณ์ถึงจุดเดือด และไทยพร้อมใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด เพื่อคุ้มครองความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดน ต้องจับตาดูปฏิกิริยาจากฝั่งพนมเปญให้ดีว่า หลังจากคลังแสงโดนสอยไปแบบนี้ จะมีการเคลื่อนไหวอะไรตามมาหรือไม่ และทันทีที่ F-16 ทิ้งไข่เสร็จนะครับ ด้านเขมรก็สวนคืนเสียมทันที แต่ทว่าพลาดเป้า ยิงปืนคอโผล่ไปตกบ้านประชาชนตัวเองซะงั้น หลังต่อมาไม่นาน ทหารกัมพูชายิงปืนคอพลาด ไปตกใส่บ้านเรือนของฝ่ายตัวเองทำเอาอับอายหนักมาก จนเหล่านักข่าว IO เขมรเลยใส่ข้อความบนคลิปกล่าวหาไทยว่าใช้ F-16 ทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือน เพราะหากเราใช้สติพิจารณาให้รอบคอบกันนิดหนึ่ง ก็จะดูออกเลยครับถึงความเสียหายที่ชัดเจน ว่าไม่ได้เกิดจากการทิ้งระเบิดของ F-16 เพราะหากเจอไข่จริงคงเละหมดทั้งหลังแล้ว โดยก็ยังมีทางด้านเพจดังไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ ก็ยังเผยพิกัดอาคารที่ทางเขมรอ้างว่า ทหารไทยยิงปืนใหญ่ถล่มพลเรือน จนได้รับบาดเจ็บและบ้านเรือนพังเสียหาย เลยพยายามหาจุดที่กัมพูชาอ้าง พบว่าอาคารนี้อยู่ทางตะวันออกของปอยเป็ดมากกว่า 15 กิโลเมตร ซึ่งมันไกลจากพื้นที่เป้าหมายของไทยมากครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถึงอย่างไรก็ดีก็ฝากข้อมูลให้หน่วยงานลองตรวจสอบเพื่อเตรียมการตอบโต้ทางข่าวกับทางเขมรครับ และยังได้เผยการทิ้งระเบิดกองบัญชาการยานเกราะของกองทัพกัมพูชา ใกล้กับพนมสอมเปา เช้านี้มีรายงานภาพกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมา และทางกัมพูชามีการระบุว่าไทยทำการโจมตีทางอากาศใกล้กับพนมสอมเปา ทางตะวันตกเฉียงใต้ของพระตะบอง แต่ทว่าเมื่อตรวจสอบคลิปและหาพิกัด พบว่าจุดที่ถูกทิ้งระเบิดอยู่ที่ภูเขาที่ชื่อนี้ครับ ซึ่งเมื่อตรวจสอบพบว่าเป็นกองบัญชาการยานเกราะ หรือ Armored Headquarter ของกองทัพกัมพูชาที่ตั้งอยู่ใกล้กับเขาลูกนี้ครับ แต่การที่กัมพูชาพยายามจะบอกว่าเราทิ้งระเบิดใส่ชุมชน จนประชาชนต้องอพยพ แต่เรื่องจริงคือสถานที่ที่ทิ้งระเบิดอยู่ห่างจากพนมสอมเปาเกือบ 3 กิโลเมตรครับเขมรแม่งมั่วชิบหายเลย อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากความผิดพลาดดังกล่าวของเขมรเอง ก็เลยต้องรีบแก้หน้าด้วยการปล่อยข่าวว่า เจ้าหน้าที่ความมั่นคงของกัมพูชา ได้เข้าจับกุมกลุ่มผู้ต้องสงสัย ที่ถูกระบุว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการชี้เป้า และแจ้งพิกัดทางทหารให้กับเครื่องบินรบ F-16 ของไทย ส่งผลให้เกิดการโจมตีฐานที่มั่นของทหารกัมพูชาหลายจุด รวมถึงกองบัญชาการยานเกราะ ซึ่งตั้งอยู่บนเนินเขา ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน เพื่อขยายผลและดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป
ពេញថៃចាប់បានលងខយើង។
នេះសកម្មភាពទម្លាក់គ្រាប់នៅភូមិកពៅពីរគ្រាប់មិញលោកនាយកឥឡូវប្រជាជននិងសិស្សសាលាផ្អើលដល់គ្នារត់ចេញពេញផ្លូវហើយយកដល់កំណត់ហើយយកហើយពីរគ្រាប់មិញឡើងកើដីអស់ហើយយក។
បាទជំរាបសួរបងប្អូនជនជាតិពេលនេះខាងយោធាសៀមបានធ្វើការទម្លាក់គ្រាប់នៅឯទីវឹកវើបាទបោះសាលាយុទ្ធភូមិភាគទី5បាទសាលាពលទាហានយុទ្ធភូមិភាគទី5ភ្នំតូចបងប្អូនបាទឥឡូវនេះបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅក្នុងភូមិសាស្ត្របាទភូមិសាស្ត្រទឹកដីស្រុកបាណន់ខេត្តបាត់ដំបងបាទនិងស្រុកបាទភូមិឃុំមួយចំនួនទៀតដែលនៅជាប់នឹងព្រំប្រទល់បាទស្ថិតក្នុងខេត្តបាត់ដំបងនេះគឺកំពុងតែភៀសខ្លួនរកទីមានសុវត្ថិភាពបាទយើងមើលឃើញថាអំពើឈ្លានពានបាទដ៏ឃោរឃៅយង់ឃ្នងព្រៃផ្សៃរបស់យោធាសៀមនេះកាន់តែបាទរីករាលដាលមែនទែនហើយបាទគឺកំពុងតែទម្លាក់គ្រាប់បាទ
ជួយអ្នកអស់គ្នាដែលវាទម្លាក់ក្នុងសារពីគ្រាប់មកត្រង់សេលឿនអូនេះមកនេះចូលចូលត្រង់សេចូលខាងត្រង់សេសិនអូតមកយាយយាយហើយនឹងប៉កយាយចារានណាយាយខ្ញុំទៅអត់ទៅខ្ញុំទៅមកយាយហើយនឹងតែសិនម៉ែម៉ែម៉ែ ប៉កោប៉ោចូលត្រង់សែលឿននឹងហើយខ្ញុំមករនហ្នឹងហើយអូយនោះអីនៅក្នុងមិនមួយទៀតមិញពីរគ្រាប់ហ៎នេះខ្ញុំយកមកអស់ហើយ
ពេលពីរដងនេះពេលម្ដងហើយ
អូមកគ្រាប់ទៀតហើយអត់ទេអញថត
ខាងភូមិសំពៅសិស្សសាលាចេញពីសាលាបាញ់ផ្ទុះខាងនោះពីរគ្រាប់
ធ្វើការយន្តហោះទម្លាក់បាញ់ទៅហើយនេះពីគ្រាប់ឮទៅសលេងនឹងយន្តហោះ
អូបងប្អូននោះផ្ទុះហើយបាទបងអឺពីរគ្រាប់ហើយពីរគ្រាប់បងប្អូនពីរគ្រាប់ហើយ។